สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะพี่นะ พบกับรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะสองสี่หกหกกระไรทองนะครับ สวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่กระไรทองหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะพี่นะ ขอบกระบอกเก่าๆสวยๆกันเลยพี่เก่าๆสวยๆกันเลยนะดูเม็ดไข่ปลาเต็มๆเลย หลังยันใบพัดสวยๆนะ เก่าๆเดิมๆกันเลยพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนี่กาไหลทองหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งนะฮะ ปีหนึ่งเก้านะฮะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะฮะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ รุ่นหนึ่งสวยๆเดิมๆเลยดูหน้าตาหลวงพ่อ คมชัดกันเลยนะพี่นะ จมูกโด่งๆนะฮะขอบตัดสวยๆคมๆกันเลยพี่ นี่ฮะ สวยๆเดิมๆนะปีหนึ่งเก้านะ บ้านโป่งกระสังนะฮะ วัดเฉลิมราช นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะครับผมผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเสมาหลวงพ่อออดวัด บ้านช้างนะ เก่าๆสวยๆเลยปีหนึ่งห้านะพี่นะ เสมาหลวงพ่อออด นี่เก่าๆสวยๆจมูกโด่งๆเลยนะพี่นะดู จมูกโด่งๆกันเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆกันเลย หลังยันใบพัดนะพี่นะนี่หลังยันใบพัดหูในตัว หูในตัวสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่นะเก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่อออดนะ ผมขอหกร้อยบาทเอ้ยห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะฮะ หนังสือตรงดอกจันโค้ง โอ้เชื่อมห่วงเชื่อมกะไหลทองนะฮะได้มากะไหลทองสวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่นะ ขอบกระบอกนะฮะนี่ดอกจันโค้งดอกจันโค้งนะ หนังสือตรงดอกจันโค้งยันห้า สวยๆเลยพี่กาไหลทอง สวยๆเดิมๆเลยนี่ แต่สวยเดิมๆเลยพี่ดูนะครับนี่สวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะฮะวัดสแกปีสามหนึ่งนะ เนื้อทองแดงนะฮะเศรษฐีหลวงปู่ดู เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ เก่าๆสวยๆเลย ดูขอบตัดคมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยเนี่ยดู เก่าๆสวยๆพี่ ผิวพรรณสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผิวพรรณสวยๆเลยพี่ดูนะพี่ดู นี่เก่าๆสวยๆเลยครับพี่เก่าๆสวยๆเลยเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกปีสามหนึ่งนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ของสี่เจ็ดสามนะฮะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะฮะ นี่เก่าๆสวยๆเลย อันนี้เป็นหูในตัวนะพี่นะหูในตัวนะหลังยังด้านหลังมีจานนะพี่ หูในตัวให้สวยเดิมๆกันเลยนะพี่นะ หูในตัวสวยๆเลยพี่ หลวงปู่ไข่ นี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นพระพุทธชินสีนะฮะรุ่นแรก สองสี่สี่ศูนย์นะ พระพุทธชินสี เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่เก่าๆสวยๆเลยหูยันยานเลยนะ หูยันยานเลยนะสวยๆเลยดูขอบ คมๆกันเลยนะสอง สี่สี่ศูนย์ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะ พระพุทธชินสีวัดบวรนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิม แปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่บล็อกแขนหลุม บล็อกแขนหลุมเก่าๆสวยๆนะมีตัวทออยู่นะพี่นะ ที่สังกติด้านล่าง สวยๆเดิมๆนะพี่กาไหลทองเนาะ ดูนะฮะนี่เม็ดพด ขึ้นสวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆนะฮะมีเส้นขีดขึ้นนะ ผิวพรรณ เรียบถึงปีหนึ่งแปดนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็น <coughs> หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะฮะหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตสอง สี่หกเก้าเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่อันนี้เป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะพี่เป็นพิมพ์เสี้ยนตอง สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพิมพ์เสี้ยนตองนี่ สวยๆโอ้โหคอดๆเลยนะพี่นะนี่พิมพ์เสี้ยนตองสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อตู้หลวงพ่อตู้วัดศรีสะช้างปีหนึ่งสอง หลวงพ่อตู้ วัดศรีสะช้างปีหนึ่งสองนะนี่เป็นเส้นขีด นี่สวยๆเลยขีดเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่เส้นวิ่ง ทั้งด้านตรงด้านข้างนะพี่นะนี่หู นี่หูขีด สวยๆเดิมๆหน้าตาคมๆกันเลยนะพี่นะ หน้าตาคมๆเลย สองห้าหนึ่งสองนะนี่ เส้นเส้นวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ อ่าต่อมาเป็นเหรียญหลวง พ่อศิลป์วัดหนองเต่า หลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่านะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย กะไหล่ทองสวยๆเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อศิลป์วัดหนองเต่านะกะไหล่ทองเสมาหลวงพ่อศิลป์นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะนะสองสี่เก้าสี่ นี่หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะสองสี่เก้าสี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะเม็ดไข่ปลาเต็มๆดูหน้าตาหลวงพ่อเม็ดตาคมชัดดูกระเดือกดูพี่คมๆเลย นี่คมๆสวยๆกันเลยนะพี่นะ คมๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ ยันสี่สวยๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะ สองสี่เก้าสาม นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลย นี่ครับหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะพี่นะนี่บล็อกแรก บล็อกแรกพี่หลวงพ่อเงินบล็อกแรกนะฮะสวยๆเดิมๆเลยขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะวัดเจ้าฟ้าสาราลอย กะไหลทองนะหลวงพ่อสงฆ์ ดูหน้าตาเส้นหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะดู สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่ดูหน้าตาเส้นหน้าผากคมชัดดู เม็ดไข่ปลาวิ่งเต็มๆครบๆเลยนะพี่นะขอบตัดคมๆเลยนะ นี่ฮะเจ้าฟ้าสาราลอยหลังยันห้าหูห่วงปิ้นปิ้นทองแดงกะไหลทองแล้วพี่นะทองแดงกะไหลทองสวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นวันนี้มาพบกับเหรียญนี้หลวงพ่อฉ่ำนะหลวงพ่อฉ่ำวัดท้องคุ้งนะพี่นะสองสี่แปดเก้านี่หลวงพ่อฉ่ำวัดท้องคุ้งเสมาหลวงพ่อฉ่ำวัดท้องคุ้งเก่าๆสวยๆนะเดี๋ยวขีดที่โต๊ะเอย สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ ขอบตัดคมๆกันเลยนะยันสามสวยๆดูขอบวิ่ง นี่เส้นสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญพระแก้วมรกตนะฮะพระแก้วมรกตวัดพระศรีสองสี่เจ็ดห้า นี่กะไหลทองสวยๆเลยนะ เหรียญพระแก้วมรกตนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลย สองสี่เจ็ดห้า ที่เราเรียกงานฉลองวัดพระศรีนะฮะ รัตนศาสดาราม รัตนศาสดารามในงานหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่ เก่าๆสวยๆเลยแล้วก็แก้วมรกตนะฮะนี่พระแก้วมรกตนะสวยๆเดิมๆเลยขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะเหรียญอาร์ม หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามสองสี่หกศูนย์นะ ดูเส้นวิ่งนะพี่นะเส้นวิ่งขึ้นเต็มเหรียญกันเลยนะเส้นขนแมวเส้น วิ่งเต็มเลยนะพี่ดูชัดๆนะ นี่ข้างๆดูให้ชัดๆตรงไหนดูไม่ชัดทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ เบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะพี่ ดูด้านหลังนะฮะนี่ เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยพี่ดู ดูด้วยตาเปล่าเลยสวยงามเลยนะเส้นนี่มองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะพี่นะ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้ง หลวงพ่อพริ้งวัดวรจันทร์นะฮะ สองสี่หนึ่งศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดแปด เหรียญสวยๆเลยพี่นี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเนี่ยนะครับเป็นเหรียญลงดำหลวงพ่อพริ้งนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ นี่ครับผม อ่าดูชัดๆนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ ชัดๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะ ผมขอ ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าสองนะพี่นะ นี่มีขอบวิ่งด้านในอีกเส้นหนึ่งนะพี่นะ สวยๆเลยคมชัดๆเลยนะขอบ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดมากเลยพี่ อ่าเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ นี่ฮะสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวง พ่อเขียนหลวงพ่อเขียน หลังชินราชนะฮะ วัดถ้ำสำนักขุนเนน สองสี่แปด หลวงพ่อเขียนนี่สำนักขุนเนนนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะ เดิมๆกันเลยนะพี่นะดูนี่เป็นเหรียญลมดำนะพี่นะเป็นเหรียญลมดำหูห่วงปิ้นปิ้นเลยดู หลวงพ่อพุทธชินราชเก่าๆสวยๆเลยนะ หลวงพ่อเขียนดูหน้าตานี่คมชัดเลยนะพี่นะ คมชัดเลยนะหลวงพ่อเขียนผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกเลยนะพี่นะเหรียญปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีหนึ่งศูนย์นะ สองห้าหนึ่งศูนย์เก่าเก่าสวยๆเลยพี่ เอาเก่าสวยๆเลย นี่ต่อ โค้ดเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เนี่ยให้สวยแล้ววัดประดู่ฉิมพีนะสองห้าหนึ่งศูนย์นะพี่นะ เก่าเก่าสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ เก่าสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็น หลวงพ่อเหลือหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงกสองสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะกะไหลทองหลวงพ่อเหลือนะสวยๆเลยพี่ดูนี่ หน้าตาหลวงพ่อนี่คมชัดมากดูเม็ดในตาคมๆเลยนะเส้นจีวรเนี่ยอะไรนะคมหมดเลย ขอบตัดสวยๆเลยนะหลังยันใบพัดนะสองสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะ พระอธิการเหลือที่ระลึก วัดสาวชะโงก สวยๆเดิมๆหูเชื่อมนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์สี่เหลี่ยมนะสองสี่แปดหนึ่ง นี่สวยๆเลยพี่เนื้อทองฝาบาทเนื้อฝาบาท เก่าๆสวยๆนะขอบตัดคมๆเลยพี่ หลังยันห้านะพี่นะหลังยันห้า สวยๆดูเส้นขนแมวดูเส้นเม็ดผดนะพี่นะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะพี่ สวยๆเลยเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ต่อมาเป็น เต่าหลวงพ่อหลิวเต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดนะพี่ รุ่นสุขใจปีสามเจ็ดสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะตอก โค้ดตัวทอตอกนี่นะ ตอกโค้ดไปนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆนี่ดู เท้าเต่ายังเปื้อนอยู่เลยนะพี่นะนี่ เท้าเต่ายังเปื้อนอยู่เลยนะ เหมือนเพิ่งไปเดินหากินมาเลยพี่ รุ่นสุขใจนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพระยี่สิบห้าศตวรรษนะฮะวัดสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยนะฮะบล็อกไม่มีเข็ม นี่บล็อกไม่มีเข็มเก่าๆสวยๆ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลย นี่ฮะ อันนี้นะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะผมก็ไม่แน่ใจนะผมดูเป็นอ่ะดูเป็นเนื้อนี้นะ นี่ฮะเก่าๆสวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ต่อมาครับผมไปเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะฮะ วัดประดู่ฉิมพีสองสามนะฮะออกวัดศรีขันนะพี่นะออกวัดศรีขันนะ ประดู่ฉิมพีนะฮะให้ออกที่วัดศรีขันเก่าๆสวยๆดูนะ เป็นเหรียญที่สมบูรณ์มากเลยนะพี่นะสมบูรณ์เลยนะพี่ เหรียญลมดำสวยๆเลยนะพี่นะนี่ วัดศรีขัน ธารามเป็นผู้จัดสร้างนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับสวยๆเดิมๆกันเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญละคังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะเหรียญละคังเหรียญทองแดงนะ พ่อโขหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่ ดูนะพี่นะนี่สองห้าหนึ่งสามตรงมีนูนๆโผล่ขึ้นมานะพี่นะ นูนๆตรงเลขห้ากับเลขหนึ่งนะพี่นี่เก่าๆสวยเป็นรุ่นพิเศษนะพี่เนาะ รุ่นพิเศษวัดช่องแคนะฮะดูด้วยตาเปล่าจะ เนี่ยสวยๆเลยนะพี่ นี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเจียม วัดอินทาสุการาม รุ่นหนึ่งพิมพ์อาทิตย์นูนนะปีหนึ่งแปด เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูพระอาทิตย์นูนนูน นี่สวยๆเดิมๆมีเส้นขีดอยู่ตรงรอเรือขึ้นมาเอ้รอลี ขออภัย เห็นไหมฮะ นี่ หลวงพ่อเจียม เก่าๆสวยๆเลยพี่ จังหวัดสุรินทร์นะนี่ดอกบัวบานดอกบัวตูม สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนี่ อ่าดูชัดๆนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยนะก็ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงปู่แพ้ว หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะพี่นะวัดกำแพงแสน สองห้าสามแปด ปีสองห้าสามแปด สวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ สวยๆเดิมๆเลยรุ่นพิเศษนะพี่นะนี่สองห้าสามแปด เนื้อทองแดงสวยๆเดิมๆเลยหลวงปู่แพ้ว ปวโลฮะผมก็ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่โอภาสีนะ หลวงปู่โอภาสีนี่น่าจะเป็นผม ถ้าผมดูไม่ผิดเป็นอาสมบางมดนะไม่ได้ สองสี่เก้าหก หลวงปู่โอภาสี เก่าๆสวยๆพญานาคขึ้นดูเม็ดไฟในในหูนะพี่นะ ชัดๆเดิมๆกันเลยนี่เก่าๆสวยๆนะพี่นะ ดูเม็ดเนื้อเกิน สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สองสี่เก้าหก อ่า นี่สองสี่เก้าหกสวยๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ถ้าดูถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยที่เบอร์นี้หรือถ้ายังดูรูปไม่ชัดเจนทักไกดีไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับ วันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ